หลวงพ่อน้อย พระครูภาวนากิตติคุณ เกิดที่บ้านหนองอ้อ ตำบลธรรมศาลา อำเภอเมือง จังหวัดนครปฐม ท่านได้อุปสมบทที่วัดธรรมศาลา โดยมีพระอธิการทองวัดละมุด เป็นพระอุปัชฌายะ หลังจากที่อุปสมบทแล้ว ท่านได้ศึกษาพระธรรมวินัย และวิปัสสนาธุระ รวมทั้งวิชาไสยศาสตร์ จากอาจารย์หลายท่านอาทิ หลวงพ่อกอบวัดบอตะกัว พระครูปริมานุรักษ์ พระครูทักษิณานุกิจ อาจารย์อู๊ดคารวาส หลวงพ่อน้อย ท่านได้ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบห้า ขณะที่บวชแล้ว เก้า พรรษา อายุ ยี่สิบเก้า ปี ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสนานถึง ห้าสิบแปด ปี ปฏิฐานของหลวงพ่อน้อย เป็นที่เลื่องลือกันว่า เป็นพระบริสุทธิ์สงฆ์ผู้มีวาจาสิทธิ์ และเชื่อว่าท่านสำเร็จในการทำผงวิเศษ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ท่านเป็นผู้มีความรู้เกี่ยวกับวิชาฝังลูกนิมิต การเสกทราย และการลงไม้หลักมงคล ซึ่งใช้สำหรับการประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์ ท่านมีชื่อเสียงด้านนี้โด่งดังมาก จนเป็นที่เลื่องลือไปไกล เรื่องที่มีการเล่าขานกันมาก คือ ในพิธีเททอง หล่อพระพุทธรูปและพระกิ่ง ที่วัดปราสาทบุญญาวาส สามเสน เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปด หลวงพ่อน้อย ท่านได้ร่วมลงจานอักขระบนแผ่นทอง สำหรับหล่อพระ พร้อมทั้งร่วมในพิธีปลุกเสก ปรากฏว่าแผ่นทองของท่าน เมื่อใส่ลงไปในเบ้าหลอมแล้วแผ่นทองเกิดไม่ละลาย ซึ่งเป็นหนึ่งในห้าของพระเกจิที่เกิดปรากฏการณ์แบบเดียวกันนี้ จนเป็นที่จดจำในอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์อย่างกว้างขวางของหลวงพ่อน้อย และนี่คือเรื่องเล่าโดยสังเขปครับ ชอบใช่กดถูกใจกดติดตามช่องของเราด้วยครับ ฝากสนับสนุนช่องโดยการติดตามทาง YouTube กดสัญลักษณ์ YouTube ใต้รูปโปรไฟล์ได้เลยครับ ขอบคุณครับ